สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ยายจะมาถ่ายไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้อากาศจะติดลบ 3 องศา วันนี้อากาศสูงสุด 20 องศา ตอนนี้ 20 องศานะคะเพื่อนๆ แต่พรุ่งนี้สูงสุด 8 องศา เวอร์เกินไหม กลางคืนติดลบ 3 องศา ยายก็กลัวมันช้ำ ยายก็เลยมาถ่ายไว้ให้ FC ดูก่อน ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย แต่กลัวว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็เลย อ๋อ มาถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดู มะรืนนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้มันติดลบ 2 วัน อุ้ย หอมเพื่อนๆ หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยอะ เนาะ ดอกผลไม้ยายบางอย่างก็ออกดอกแล้ว โอ้ย กลัวมันช้ำหมด ทำไงดีเนาะ ดูสิ โอ้โห เพื่อนๆ นะ เนาะ มันสวยอ่ะ มันสวย สวยแล้วมันก็หอมเหมือนน้ำผึ้งเลย เสียดายเนาะ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ หวังว่ามันไม่ติดลบแถวนี้นะ แต่ว่าพยากรณ์อากาศเขาก็จะบอกว่าแถวนี้เหมือนบ้านเรานะ เหมือนอำเภอนี้ ตำบลนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย ว่าถ่ายบ่อยแล้วก็ กลัวพรุ่งนี้มันช้ำหมดทำไงล่ะ เลยมาถ่ายให้ดูอีกนี่ อันนี้ก็สีม่วงนะคะนี่ สีชมพูเริ่มจะบานแล้วนี่ อุ้ย ดูเพื่อนๆ สวยเนาะ ดูสีเหลืองนะ ดู เหลืองอร่ามสวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวไปถ่ายจากข้างบนลงมา นี่ถนนหน้าบ้าน ดู ดูตรงโรงรถดูดิ มาดอนอาบแดดได้แล้วนี่ <laughs> ปีนี้ไม่ค่อยสวยนี่ มีกิ่งที่มันตายด้วยนะ แล้วไม่ค่อยมีดอกต้นนี้ ที่เดิมๆ นั่นแหละเพื่อนๆ อันนี้ต้นกุหลาบป่าที่ยายตัดเอาเมล็ดมันไปทำชาเนาะ สวยไหม โอ้โห แดดส่องมา โอ้โห สุดยอด นี่ก็ดอกไม้ไลแลค โอ้โห เพื่อนๆ เอ้ย นะ เหลืองทองเลย เหลืองอร่ามเลย <laughs> 20 องศา ร้อนมากเลยเพื่อนๆ เมืองนอก เหงื่อแตกเลยยาย 20 องศาเนาะ รั้ว <laughs> สูงเลย ยายจะได้ลงไปตัด รอให้มันบานเสร็จก่อน จะได้ลงไปตัดเลย ทำความสะอาดยากมากเลย ถ้าไม่ตัดมันก็ยิ่งสูงขึ้น สูงขึ้นเนาะ กำแพงบ้าน <laughs> ยังไม่มานะคะ ยังไม่มา นี่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้คนละอัน ฝั่งนี้ไม่ร่วงอะ ใบไม่ร่วง เชอรี่จะมาแล้วนะคะ เชอรี่ นี่ฝั่งนี้ใบเขียวตลอด สวยนะเพื่อนๆ โอ้ย สวยจริงๆ เฮ้ย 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 มันบานแล้ว เชอรี่นู่น อีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้ขึ้นเองนะเนี่ย แบล็คเบอร์รี่ขึ้นเอง ตัวที่เราปลูก ปลูกตรงนี้ ปลูกตรงนี้ อันนี้มาขึ้นเอง ขึ้นเองก็เลย ยายก็เลยปล่อยไป แต่ก่อนทางเดินไปตรงนี้ ปล่อยมันไป มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนาะ ก็ปล่อยมันไป นี่เชอรี่บานแล้วอะ ว้าย อย่าเพิ่งบานสิลูก รอก่อน <laughs> ให้หนาวนู่น เห็นไหม ขาวๆ นู่น <laughs> เผลอแป๊บเดียวเอง บานแล้วนี่ นี่ไง นี่ นี่ไง ว้าย 20 องศามาพรวดพราดพรืบเลยจ้า นี่ เห็นไหม <laughs> บานก่อนเพื่อนเลย เผลอแป๊บเดียวเอง เพื่อนๆ <laughs> ทุกปีเลยนี่ ดู แปลกประหลาดกับเขา นี่ มาแอบขึ้นอยู่ตรงนี้ ดอกดารารัตน์ดูดิ อันอื่นมันไม่ได้บานอย่างนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวยายจะขุดไปปลูกที่อื่นเนี่ย ทุกปีเลยนี่ มีอยู่ดอกเดียวนี้ แปลกประหลาด ไม่เหมือนชาวบ้านเขา นะ พาเดินมาฝั่งนี้ แอปเปิลยังไม่ออก แอปเปิลจะช้าหน่อยนี่ โอ้ย เพื่อนๆ <laughs> พรุ่งนี้ติดลบจะเป็นยังไงเนาะ เสียดายเด้ แต่ก็ทำยังไงได้ล่ะเนาะ เนี่ยดู โอ้ย เสียดาย ลูกพีช ตอนนี้ลูกพีชกับแอปริคอตจะออกดอก ต้นนี้เล็กนิดเดียวดู เล็กนิดเดียว ออกดอกเต็มเลย หลังบ้านยายไม่ออกดอกปีนี้ ตรงที่ยายเดินมาเมื่อกี้ ปีที่แล้วมันแล้งเกือบตายเนี่ยต้นมัน เนี่ยไม่เคยปีไหนออกดอกเยอะเท่านี้เลยนี่ ลูกพีชต้นนี้ดู โอ้ยเสียดาย แมว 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 <laughs> นี่ดูดิ พรุ่งนี้มา โอ้ย ไม่ได้อยู่ตรงระหว่างตรงต้นแอปเปิลด้วย ถ้าอยู่ตรงต้นแอปเปิลได้แอปเปิลช่วย เนี่ยเหมือนต้นโน้นเมื่อกี้นะ ได้แอปเปิลบังด้วย อันนี้อยู่ตรงกลางเลย หวังแค่ว่า อย่าหนาวมากก็แล้วกัน ไม่ติดลบก็โอเคอยู่นะ ไป อย่างอื่นยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้ผลไม้มีแอปริคอตกับลูกพีชออกดอก อย่างอื่นยัง เชอรี่ก็กำลังเริ่มบานเนาะ ไป ทำงานต่อ นี่ไง ปกติมันจะออกดอกแบบนี้ มันจะมีสีขาวอยู่หน้าบ้าน ตรงนี้ก็จะมีแต่สีเดียวกัน สีเหลืองนะ เห็นไหม มันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่อันเมื่อกี้ยายถ่ายให้ดูมันคนละอย่างกันเนาะ ดูดิ สวยมากเลยเพื่อนๆเอ้ย ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ